ครับตอนเช้าๆเราก็ได้เข้ามาเบิ่งพี่เบิ่งน้องจับกุ้งออกสู่ตลาดอีสานที่เก่าครับนี่ครับ เป็นกุ้งเป็นก้อนเฮาครับกุ้งเส้นนี้ก็รับรองในเทศกาลปีใหม่ครับเดี๋ยวผมลงซื้อให้เบิ่งครับ
เอาคืนออกจากกันกันนะมันโหมกันคนหน้า
นี่ครับ เพิ่นก็สิเตรียมใส่ปีใหม่ครับน้ำก็เริ่มดีแล้วละทั้งชลประทานเขื่อนลำปาวเพิ่นก็ปล่อยน้ำมาให้ถึงสู่ขู่สู่คนแล้วล่ะ ก็ถือว่าปีนี้ปล่อยเร็วจักหน่อยครับ นี่เพิ่นสิก็ออกสู่ตลาดครับ เฮาเก็บเก็บตัวแข็งแรงครับทั้งกาฬสินธุ์สนีกุ้งกาฬสินธุ์เฮาก็คือเก็บทีละตัวครับ อ่าครับตัวแข็งแรงออกสู่สารปลอดสารพิษเฮาครับ ทีมงานเฮากะมีรับรองเทศกาลปีใหม่พี่น้องเลี้ยงกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ ครับลูกหลานลงมาจากกรุงเทพกะ จากใดจังใดกะมีเบอร์ ถิ่มไว้ใต้คลิปอยู่ทางเขาโทรมาหรืออยากค้าอยากขายอยากศึกษา ศึกษาเบิ่งกะทางโทรมาเบิ่งครับทางเฮามีจังใดให้กันแน่ เออครับเอา จังไปถึงตอนขึ้นขนส่งนะครับป่านนี้เอา ที่ครับทางอีสานบ้านเฮาก็จะเป็นลากวนเล็กครับ จะลากหอดฟัง กะจังมาเบิ่งการคัดใส่มาบอกพี่บอกน้องเฮาครับว่าช่วงเนี้ย เป็นจังไดมาจังไดกันครับเป็นการพูดคุยครับ เมื่อนี้ก็ขึ้นมาทางตำบลนาเชียกครับพี่ละ พี่พ่อแม่เฮากะเลี้ยงกุ้ง อายุมาก ก็เลยหันมาเลี้ยงกุ้งว่าบ่ได้ใส่เลี้ยงปานใดครับลูกเต่าไปทำการทำงานครับทางเฮากะเฮ็ดเกษตรที่เก่าแล้วครับ นี่ครับตรงขามที่ก็ยัง เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮาอยู่ครับเฮ็ดเฮ็ดหน้าปังครับ จังซี่ก็ เขามาเลี้ยงกุ้งกัน ส่วนหนึ่งครับหน้าเป็นหลาย เพื่อให้เป็น ทางได้ได้ในหมุนเวียนใน ครอบครัวคือเก่าแล้วครับ อาจจะเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับบัด ดูนะครับ ลากกุ้งกับมีปลาช่อนนะครับมาตามธรรมชาติครับนี่จังซี่ละ เฮาเฮ็ดหน้าติด บ่ได้ล้อมเป็นบ่อเปิดทางอีสานเฮาก็สิเป็นประมาณนี้
เดี๋ยวเราจะเอาเคียงมาให้ว่าแม่ป้าว่าว่ามันข้อขาข่อยแล้วไหม
แต่ปลาช่อนตัวซ้ำแขนนี่ครับ อ้าวดึงออกจากกันกันนะเออพี่น้อง
ออกจากกัน
อืมหยับมาฟังหยับมาฟัง หยับมาฟังกันนะเออ
เอาเอา
เออเอออย่าต้อมเขาหลายโรบดึงมันก็ หัวจิจุ่มกันนะย่ำไหนกระไรนี่ครับ
เออ
ทีมงานลูกกุ้งฟ้ารวยเฮาครับตัวสวยๆรองรับเทศกาลปีใหม่เฮา นี่ครับดึงออกเอออย่าพากันต้อมเขาต้อมเขากุ้งมันก็
มันก็แย่เขาหลายแล้วละอักเออเออ
ขาหักกัน เก็บตัวแข็งแรงเบื้องแก้มมันตัวมันอ่อนตัวน้อยอันตัวใหญ่ก็อย่าเอาแต่มันอ่อนๆออกไปก็ เสียหายตายน้ำขนส่งคนที่เก่า ครับเอา เอากันขับมาเบิ่งกันอย่างนี้แหละครับเก็บตัวแข็งแรงตัวใหญ่ๆสวยๆครับกุ้งเฮาก็จะทั้งเฮากับที่นี่ว่า
ร้านก็ใช้งาม
กุ้งกาฬสินธุ์ทั้งเฮาใจร่วมเออคาดได้ครับ
ใช้งามเลย
คาดได้ สวยงามๆออกสู่ตลาดครับเขามาเบิ่งมาแย่งพี่น้องเฮาคือเก่า ครับ
อืมมันสิโจมให้
เออครับสวยๆสีงาม
ออกสีทอง
สีทองครับเป็นกุ้งพารวยครับออกสู่ตลาดอีสานบ้านเฮาครับ
เพิ่นเอิ้นว่ากุ้งสีทอง
แต่กี่กล้ามใหญ่ๆ
มีหยังจังใดกะ
เขียวๆเนาะกุ้ง
ไอ้กี่ก้ามเขียววันนี้ก้ามนี่เพิ่นว่าก้ามทอง
เพียงเข้าไปเบิ่งกันตอนขึ้นเครื่องส่งครับพี่น้องก็เข้ามาเนี่ยละละโทรมาบังแล้วครับเอาไปเบิ่ง เริ่มขึ้นเครื่องส่งแล้วครับกลุ่มอีสานบ้านเฮากลุ่ม เอ่อพารวยเฮาอีสานก็จะเป็นกลุ่มรวมๆไปเน้นว่ามีคัดได้ครับอย่างสิครับเป็นสายตัวผู้คัดได้
กันต้อมไปร้านครับพวกเขาเด้
เออเอาครับนี่ครับ
กันต้อมร้ายกันแน่นเลยเด้มันแน่นเลยนี่
นี่ครับ เออ อ่าค่อยๆเท อืมค่อยๆเทเออจับกดมันหน่อยค่อยดึงเดินถ้าเห็นตัวตายเขาก็บอกกันเออครับนี่ออกสู่ตลาดอีสานบ้านเฮาเมื่อกันทุกมื้อครับ สนใจจังไดครับผ่านทีมงานเฮามาได้ครับ
ที่มาทางที่กัน
อ่าครับตัวใหญ่คาดได้อ่ามีออกทุกวันครับ เออเอา
เห็นตัวตายเขา
เออ
อืม นะครับเออ
เขาไปเที่ยงเขายังล่ะแม่ จับปลาซอย
เออเอาขึ้นมาบัด
เออ
ครับมีออกสู่ตลาดอีสานบ้านเฮาทุกมือเฮาครับปีใหม่รองรับสนใจจังใดมีรถน้ำส่งฟรีครับอ่ามีทุกวันครับครับออกตลาดทุกวัน ครับเอานี่สิก็มี นี่สิครับมีคาได้ตัวลงสิที่สองตัวโลครับ